ครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ มา วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark นะครับผม <laughs> จระเข้ อ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวซาโคนะครับไอตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้เลยนะครับผมผมจะมารีวิวเนาะ อ่ะ มาดู stat กันครับ ซาโคตัวนี้เลเวลอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะฮะ ห้าพันเจ็ดร้อย เนาะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมมันเวลมันเยอะจัง คือผมใช้ God Mode นะครับ นี่ในการอัพเวลให้มันนะ นี่นะฮะ นี่ นี่อัพเวลให้มันนะครับผม สีก็ประมาณนี้นะฮะ เราเปลี่ยนสีดู อืม เป็นสี bug นะครับผม อ่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ ดูดิ อ่า วันนี้จะมารีวิวกันนะครับผม อ่าเลเวลห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้านะฮะ เลือดอยู่ที่ สองแสน สองหมื่นเก้าพันนะครับผม อ่า เรามาดู damage ครับ เอ้ยไม่ดู stamina ก่อน stamina อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะ น้ำหนักครับ เอ้ย อาหารอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่น น้ำหนักอยู่ที่หมื่นสี่นะครับผม ส่วน damage อยู่ที่สามหมื่นสามพันนะครับผม ส่วน movement speed อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ อ่า อ่า movement อันนี้คือผมทำ bug นะฮะ ให้มันอัพ ผมอัพเวลให้มัน ไวไง นี่ดูดิ กัดไม่โดน ทีเล็กนะฮะ กัดไม่โดน เล่นยากอยู่นะซาโค คือมันแบบ มันบังคับยากนะ ดูดิ กัดทีเดียวตายนี่คือผมไม่ใช่ bug ซูมกล้องด้วยนะ เนี่ยปุ้ม อ่ะเรามาดูความเร็วกันครับว่ามันทำได้เท่าไหร่นะ เมื่ออยู่ในน้ำ ตอนอยู่ในน้ำมันก็จะปกติเลยนะฮะ คือว่ายแบบปกติเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่พออยู่บนบกนะครับผม <laughs> อันนี้คือผมยังไม่ทำให้มันเวลตันนะ เวลตันน่าจะประมาณแปดพันอะ <coughs> อ่าสุดต่อไปครับผมผมไม่สบายนะ อ่าไม่ใช่ครับผม เวลตันอยู่ที่ เก้าพัน สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะฮะ เนี่ยก็คือเมกาทีเรียมของผมนะฮะ เวลตันแล้วเนาะ เกือบหมื่นอะเกือบแต่หลักหมื่น ถือว่าตึงนะใช้ได้เลย นี่มารีวิวเมกาทีเรียมกัน อาซาโคก็มีประมาณนี้นะครับผม มันได้แค่ความเร็วเนาะ นี่ ได้แค่ความเร็วนะฮะ ความเร็วกับ damage นะครับ <laughs> ดูดิ เอออันนี้คือผมปรับภาพกากนะ มันเลย ไม่ค่อย lag มากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีอาการ lag อยู่ วิ่งเร็วไง เออ map มันไม่ค่อยโหลด ก็นี่ครับ ประมาณนี้ฮะซาโค อ่า เรามาดูนี่ครับ เมกาทีเรียมครับผม เลเวล เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะฮะ ตัวสีขาวนะ อ่ะ วิ่งก็ประมาณนี้ครับผม ผมเอาเป็นเน้นเป็น damage แล้วก็เลื่อนนะ อ่ะ นี่ครับ สีขาวนะ เปลี่ยนสีได้นะ คือผมเนี่ย นี่ กดเปลี่ยนสีเลย แล้วผมเอาสีขาวนี่แหละนะครับ ตรงมือมันก็จะเป็นเรืองแสงเลยนะ ดูดิ เป็น อาร์ จี บี อ่ะ เปลี่ยนสีนะฮะ เออ ตรงมือตรงขา แล้วก็ตรงจมูกนะครับ อ่ะ เรามาดู stat กันฮะ อ่า เดี๋ยวใส่นี้ก่อน นี่ฮะ เลือดอยู่ที่สามล้านครับผม สามล้านแปดแสนครับผม โอ้โห สามล้านแปดแสน stamina อยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นครับผม อ่า น้ำหนักครับอยู่ที่สี่หมื่นสอง แล้วก็ damage ครับผมอยู่ที่หนึ่งแสน ใช่ป่าวะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โอ้โห แล้วก็ movement speed นะครับผม อยู่ที่สามร้อยสิบห้าเนาะ แต่ตอนนี้ผมเน้นเป็น damage แล้วก็เลือดนะ ดูดิ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ฮะ โอ้ เฮ้ย ก็มีประมาณนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเรียกเจ้าดีเดียวูฟออกมาแล้วกันนะ หมาป่าของผม อยู่ที่เลเวล สองพัน โอเค เรียกมาละ ต้องรอก่อนนะครับ มันค่อนข้างที่จะบัก อ่า โผล่มาละ โอเค นี่ครับ หมาป่าของผม วิ่งค่อนข้างเร็วเลยนะ <laughs> วิ่งเร็วมากเลยนะครับ อันนี้คือผมเอาอัพ อัพเป็น speed ไง อ่ะ เราไปดูรีวิวตรงนี้กันแล้วกัน ข้างบน อุ้ย T-Rex กัดไปเลย เวลสามร้อยนะฮะ โคตรโกงอ่ะ มันโต้ อ่า นี่นะครับ ถ้าถามว่าอันนี้คืออะไรนะ มันคือ auto click ครับผม <coughs> ต้องขออภัยนะ มันคือ auto click ครับผม ผมเอาไว้อัพเวลให้สัตว์นะนี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้มันก่อน โป้ง โอ้ย จัดการมันลูก อันนี้คือสี อาร์ จี บี นะครับผม เป็นสัตว์บั๊กนะฮะ สีบั๊ก เออ นี่ นี่นะครับผม มา เรามาอัพเวลให้มันกัน นี่ครับ อันนี้คือ auto click ของผมนะ อ่า อัพเวลไปเลยครับผม นี่เป็นไง เวลจาก สองพันสามร้อย มา ตีได้แบบสามร้อยเลยนะฮะ อัพเป็น damage แล้วกัน damage ครับผม เยอะๆเลย นี่ครับ เราสามารถอัพได้ต่ออีกนะครับ จนจนเวลตันเลยนะ เก้าพัน ถ้าผมไม่เอาแล้วกันนะ เพราะมันเสียเวลานะครับ ค่อนข้างที่จะอัพเวลนานนะ ผมใช้อันนี้ก็จริงนะ แต่ว่ามันต้องกดนานอ่ะ ก็เลยใช้ auto click ขนาดใช้ auto click ยังกดนานเลยครับ <laughs> ครับความเร็วก็ประมาณนี้นะ ขออภัยในความ lag ครับผม มันโหลดไม่ทันมันวิ่งเร็วเกิน เออ ดูดิฮะ เออ เกือบตาย นี่ครับผม มาถึงตรงนี้เลย <laughs> อ่ะ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับ ARK ในวันนี้นะฮะ ไป เจ้าหมาป่าลูกพ่อ ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย